มาฟังเพลงต่อไปเลยค่ะรอขันหมากค่ะ รอน้องรอรอขันหมากพี่มา ทุกวันตั้งตา รอขันหมากมาถึง บ้าน หลายเดือนแล้วนะ ไม่เห็นพี่มา แต่งงาน รู้ไหมทางบ้านน้องเตรียมข้าวของรอไว้ จะให้น้องคอยขันหมากไปอีกกี่วัน น้องเศร้าโศกสัน ทุกวันข้าวกินไม่ได้ อย่าหลอกอย่าลวงกันเลยพ่อพวงมาลัย หากรักน้องจริงจากใจ รีบเตรียมขันหมากพี่มา อย่าให้น้องต้องกลายเป็นไม้ ขันหมากมันแสนลำบากชาวบ้านเขาจะนินทา หากพี่รักจริงก็อย่าประวิงเวลา รีบมาแต่งตามสัญญา เถิดพี่จ๋าอย่าช้าเลย อย่าให้น้องตรมระทมทุกข์ใจ น้องไม่เคยรักใคร พูดออกจากใจน้องเอ่ย หากพี่รักจริงก็อย่ามัวนิ่ง อยู่เลยหากแม้พี่ยังทำเฉยเมยน้องคงต้องกิน ยา อย่าให้น้องตรมระทมทุกข์ใจ น้องไม่เคยรักใคร พูดออกจากใจน้องเอ่ย หากพี่รักจริงก็อย่ามัวนิ่ง อยู่เลยหากแม้พี่ยังทำเฉยเมยน้ องคงต้องกิน ยาตาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับมุกเมธินีโอ้โหเจ้าของเพลงดังหลายเพลงนะเนี่ยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับ
ค่ะเดี๋ยวให้พบกับศิลปินท่านต่อไปนะคะ
จ้ะขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับยินดีมากนะศิลปินที่มาร่วมงาน33 ปีของพุ่มพวงดวงจันทร์
ก็
คุณแสนรักครับ
เป็นไปตามนั้นนะครับเราจะสลับสับเปลี่ยนนักร้อง